ครับ วันนี้ก็ เราจะมาซื้ออะไหล่นะครับ อะไหล่อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ตอนนี้สะดือของเจ้าโรโบคอปสีชมพูนะครับ ก็มันไม่ได้ขาดครับ มันโค้งครับ มันเสียทรงฮะ ก็เลยถอดนะครับ ถอดแล้วก็มาซื้ออะไหล่อยู่ร้านเดชนะครับ ตอนนี้ก็มาเช้าโพดนะ ตอนแรกคิดว่ามันจะต้องเปิดแต่เช้าครับ ที่ไหนได้ครับ น่าจะเปิด 8 โมงนู่นแหละครับ ตอนนี้ก็ 7 โมง 10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องรอสักพักเลยนะ เดี๋ยวอีกสัก 20 นาทีเขาจะเปิดร้านหรือเปล่านะครับ นี่ก็รอน่าจะนานนะฮะ อุตส่าห์รีบมานะครับ ที่ไหนได้ เนี่ยร้านไม่เปิด
ครับ ก็
ครับ
ครับ ก็โอเคนะ มาซื้ออะไหล่ครบเรียบร้อย นี่ สะดือเป็นนี่ฮะ หกล้อ ยาวอยู่นะฮะ แต่ได้หัวน็อตมาใหญ่มากเลย หรือไม่ใหญ่เนาะ เท่าเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะกลับไปใส่ครับ อยู่ร้านเดชอะไหล่นะครับ มันก็เป็นกรองอากาศนะ โอเคครับ กลับบ้านครับ ได้อะไหล่แล้ว เดี๋ยวไปใส่
ของใหม่ แหนบ ช่างเปลี่ยนคันน้ำมันเครื่อง แหนบหาย แต่แหนบไปพังดิ ตียาตอนลึกด้านเอง โอ้ ในอันเก่าวะ นี่สลักอันเก่า ฮะ เฮ้ย น่าไว้จ้ะ ฮะ
น่าไว้จ้ะ
นี่เต๊ะ
ยัง
เฮ้ย แต่เอง เอียงนิดเดียว
อ๋อ
เนี่ย ดูเอียง โค้งโดยกรอย
ซื้อมันตรง
เออ
รถนี่ยังกันนี่ ข้างกรอยวิ่งป่ะ
ฮะ
เสื้อผ้าวิ่งเลย
เสื้อผ้าวิ่ง ตีกับคอส ฮะ
มันวิ่งบ้าน
กระบะเลยจ้ะ
ฮะ โอเค จอนี่
วิดะต้อง อ๋อ
อาการนี้ต้องกากบาทให้ล็อกล็อกแค่ เฮ้ยติงซีมาคน
បើ កង់ មិនមកយរកទាញទៅ
ฮะ
បើកង់មួយរកទាញទៅ
ลอกตื่นจ้ะ
រកទាញឯងកក់កង់ឯងបាន ចាប់លងនេះចាប់នោះបានเอาទាញតែគឺបងធីឯងដានទៅទៅ
ตื่นไทยกรอย
អឺឃើញដាក់បើចង់ងាកនេះមុនសិនដាក់នេះឬមិនលើកដាក់មក เลยเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไงเลื่อนเอาเลื่อนตัวเนี้ย បើតែដានមិនទៅទាញលើរកទាញពឹតเลย បើនេះទៅនោះទាញបាក់ទៅនោះនេះមិនវាតិចណា
อืม
គឺវិធីវាងាយឯងបាក់ទៅចាំបាទីឯងយកទៅវាមិនទៅនោះរកតកក់ទាញយកគឺប៉ះគឺប៉ះเลยចា
โอเค
ហើយជិះអាគីនៅចាំវារត់
อันนี้เยอะหินเจียกัดป่ะลุงมูกัดเลยไหม
เอ็งมูสั้นนี่
มูมูเลยสกัด
ไม่เตือนกัดนะเอ็งมูนี่รึไอ้ตั้งสั้น
อืม
รู้มูกัดก่อนเลย เตรียมบัตรตัวมือนู่นตีเวียปนาคอยมีปัญหาตีแต่เองก็เราเอาแค่หัวน็อต ถ้าได้เสมอหัวน็อตเพราะไอ้นางวางอ่ะตัวโครบตัวนะ
เออ
หน่วย បើមានយ៉ាងអាទីផ្អើកាត់ក្រោយបានអានេះវានៅในក្របអានេះតែតួแล้วข้างล่างตัวนี้เข้า
โอเคครับก็
ตายตัว
ตอนนี้ก็ใส่
ก็ใช่หรอ
เรียบร้อยนะ วัดจากตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะลง อีกนิดนึง อัดเข้าอีกนิดนึงครับเพราะว่า นี่มันก็เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าหัวลงอีกนิดนึงครับเพราะหัวตัวนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้ครับ 2-3 เกลียวครับ ดูตัวนี้ โอ้เยอะกว่าแล้วนี่ อัดเยอะกว่าแล้วครับพอดีแล้วนี่ เดี๋ยวลงอีกนิดนึงครับอีกเกลียวหนึ่ง มันโค้งครับเนี่ยเก่า โค้งนิดเดียวครับ กลิ้งไปไงรู้ว่าโค้งครับ เนี่ย ยังไม่ขาดครับสะดือ แต่โค้ง เดี๋ยวอัดลงอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อย ล้างขันน็อต ใส่นี้แล้ว แต่ก่อนมันเลื่อนนะนี่ เนี่ยเลื่อน นี่ใส่ใหม่ครับ ต้องรึดมือเรื่อยๆเลยจ้ะ อันนี้แต่มันวิ่งเลยเด้อ อันเราจับเลย เห็นแต่บ้างเถอะนี่ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะออกไปก่อน